ให้พี่มากดตัวนี้ดูครับ Go Scale
อะไรวะ Go Scale โอเค
ทางด้านขวาล่างตัวนี้
ไปที่สเกลใช่ไหม
นี่ครับ Go Scale
ครับ
ตัวนี้ก็พี่กดโอเคเลย
ไม่ต้องตั้งอะไรเลย
กดโอเคแล้วพี่ก็หันไปดูในเครื่องนะ
ครับ ปึ๊บ
เห็นไหมมันจะวิ่งหัว
อ๋อ
มันจะวิ่งว่าวัดระยะว่าไอ้6องค์เนี้ยมันใช้พื้นที่เท่าไหร่แผ่นมันจะพอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อ๋อ
แต่ทีเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเร็วใช่ไหมครับมันจะวิ่งเร็ว
อืม
ถ้าเราเอาเครื่องไว้ไกลอย่างเงี้ย เราอะดูไม่ทันถ้ามันเป็นชิ้นงานเล็กๆนะ สมมติชิ้นงานนั้นนะมันก็จะวิ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันเร็วไป
แนะนำให้อยู่ใกล้ๆคอมใช่ไหม
มันปรับอย่างนี้ได้ไอ้ตัวนี้มันจะเป็น
อ๋อ
speed ความเร็วในการวิ่ง Go Scale อ่ะ
เพื่อไปดูสเกล
ใช่ เราใช้เป็น50ก็ได้50กดโอเคปุ๊บแล้วก็ดูนะมันก็จะช้าลงเห็นไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้เราก็จะดูแผ่นได้ว่าพอไหม
ใช่ ทีนี้เรารู้แล้วว่ามันพอ ให้พี่กดตัวนี้สตาร์ท
สตาร์ททำงาน โอ้ดูตัดได้เลยใช่ไหม
ครับ
ได้เลย โอ้โหตัดโคตรไว เนาะ
ไอ้เครื่องมันเล็กไวหรือเปล่าไม่ไว
พอๆกันแหละ มันรู้สึกแบบยังไงก็ดีกว่าเลื่อย
จริง
ยังไงก็ดีกว่าเลื่อย
อันนี้พระ
กี่โมงอ่ะ1 2 3 4 5 6 6องค์เลื่อย
อันนี้
แขนปวดแล้วไป
พระที่ผมออกแบบไว้
ไม่เป็นนะ ไม่เป็น แต่ชอบไปนั่งดูเขาทำอยู่
เออ ครั้งแรกเลยครับ
เลื่อยเสร็จต้องมาทำไม้
วันนี้ขนาดเราเคาะห้างแล้วยังติดนะ
ไม่ติดหรอกมันจะห่างนิดนึง
พอดีเลยใช่ไหม
ทำงานได้หลากหลายหลากหลาย คือรับชิ้นงานได้ใหญ่เลย คือบางคนก็กะว่าทีเดียวแต่บางคนถ้าคือแบบแค่จำกัดที่เขาจะแนะนำแค่ มาได้ตลอดแต่อย่างน้อยๆคือ ก่อนจะยกเครื่องไปเนี่ยคือต้องทำให้ได้ก่อน อันนี้ก็มาใหม่ทั้งนั้นเลย ต่างที่เพชรบุรีนี้กรุงเทพเนาะ สุพรรณ ในโรงเรียนมีให้ใช้หมดค่ะฟรียกเว้นถ้าเราไม่ได้ ยก
พี่ก็ยกว่องเลย
โอ้โห
ผมมองแล้วไม่มีหรอกปัญหาที่ตัดไม่ขาด
มีแต่ตัดทะลุ
มันก็จะใช้แค่อันนี้ไอ้ตัวนั้นมันก็
อ๋อ อันนี้ทิ้งอ๋อ
ใช่
โอ้มันใส่เลยนะ
เดี๋ยวต้องไปยิงไอ้นั่นอีก ก็ต้องทำให้มันใส่มันจะมีพวกรอยเลเซอร์นี่นะ
อืม
ระบาย
แต่ว่าดีกว่าเลื่อยแน่นอน
ประหยัดเวลาเยอะ
ไอตัวครอบนี่ต้องเอามาจาก center เหมือนกัน
ใช่ พี่ก็ต้องคุมเหมือนกัน สองอันหรือถ้ามีหลายๆอันก็คุมเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมเลเซอร์
ส่งออก ส่งไป
มาถึงก็เหมือนเดิมครับเปลี่ยนเป็นดำ
เป็นดำ
เพื่อที่จะตัด แล้วคุม
ส่ง
บนซ้าย
บนซ้าย
แล้วเคาะ
เคาะหนึ่งโอเค
ใช่เหมือนกันเลย แต่ทีเนี้ย ไอตัวกลางเนี้ยมันจะเป็นตัวผู้ ผมจะใช้ขนาดไม่เหมือนกันผมต้องแยกออกมา ตัวเส้นในเนี่ยนะ เส้นในเนี่ย
อืม
ตัวผู้กดชิป แล้วก็คลิกที่รู คลิกเส้นในกดชิปคลิกที่รู แล้วก็ลากออกมา ตัวเนี้ยผมจะใช้แค่2 มิล ไอตัวเนี้ยผมจะใช้3
ต้องตัดสองรอบ
ใช่ เราก็ต้องตัดอันนี้ก่อน3 มิล
อีกเลยตัว ข้างล่างก็ต้องลบไหมหรือว่าเอาไว้อย่างนี้ได้
ไม่ต้องลบเอาไว้อย่างงี้ก็ได้ สิ่งที่เราคุมอ่ะเนี่ยถ้าเราคุมมันได้อยู่อ่ะคือมันจะตัดชิ้นงานนั้น ใช่ เราก็ต้องไปวางแผนกัน
เราก็ไปวางแผนแล้วก็สเกล กดแล้วครับ
ตั้งคุมครับ
ไอ้ตัวนี้มันเจาะรูไว้ทำอะไร รูมันมีไว้ทำอะไรครับ
ดู guideline ได้ ให้มันตรงอ่ะหน้าหลังอะไรนะ
ตอนเราประกบฝ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อันนี้คือ บล็อกพระเหรอ
กดปุ๊บมันก็จะเป็นรอย
คือเราจะใช้ตัวในมัน
ระวังนะไอ้ตัวเนี้ย
ห้าม
มันจะมีแสงวิ่งอยู่
โอ้
ถ้าพี่มองไม่เห็นนะ ถ้าพี่เอามือเข้าไปอย่างเงี้ย
ห้ามเอง
ถ้ามันตัดอยู่นะเอามือเข้าไปอย่างเงี้ยมันโดนนิ้วเลยนะ
โอ้ขอโทษทีครับห้ามเลยเข้าไป
ใช่ ใช่
ได้
ใช่ปะ สติ๊กเกอร์
อ่า
ต้องระวังใช่
ตัดอยู่เราก็หยุดได้ใช่ไหม
หยุดได้ครับกดตัวนี้แล้วก็กดซ้ำมันก็จะเริ่มที่เดิม
อืม ไอ้อันนี้เราไม่เอาหรอก
ไม่เอาเดี๋ยวมันตัดอีกตัว ตัวกลาง
อันนี้คือแบบก็คือแบบไม่เคยทำเลยแล้วคือแบบ